เรื่องของหนุ่มหัวใสชีวิตติดแกรมติดแกรมเป็นภาษาวัยรุ่นมาก่อนถามคุณปอยคุณบีเอ๊ะมันคืออะไร
ติดหรูติดหรูติดแก
ค่ะ
อ๋อติดหรูใช่ไหม
ลมอ่ะติดหรู
ผู้ชายคนนี้เขามีความรู้เรื่องของไฟฟ้าใช่ไหมครับให้แฟนสาวไปเช่ารถเก๋งครับแล้วก็ตระเวนตัดสายไฟฟ้าแรงสูงไปขายครับล่าสุดพลาดท่าเพราะอะไรเดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันนะครับนายธานีดังสนออายุ
ค่ะ ค่ะ
31 ปีถูกชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีเข้าไปจับกุมได้ครับในพื้นที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ครับตอน 11 โมงและนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายเขาจะตระเวนไปก่อเหตุนี่ลักตัดสายไฟฟ้าแรงสูงก็จะเน้นเป้าหมายตามโรงงานร้าง
ค่ะ
ตามบริษัทที่ปิดกิจการไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไปตัดสายไฟฟ้าครับชุดสืบสวนตรวจสอบทะเบียนรถพบว่าแฟนสาวของนายธานีเป็นคนเช่าจากบริษัทให้เช่าในจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับก็เลยประสานผู้เช่าเปิด GPS ดูเลยเอาเพราะปกติรถเช่าต้องมี GPS ฝังอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าอาจคนเช่าไปขับไปตรงไหนยังไงไปตรวจสอบย้อนหลังได้ก็ไปเจอพิกัดตำรวจก็ตามไปจับกุมได้เพราะอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยนี่ดูสิครับเครื่องมือช่างเต็มไปหมดเลยแล้วมียาบ้าด้วย52เม็ดไอซ์อีก 1.6 กรัมและโดรน2ตัว
เออ
ค่ะ
โดรนคือยังไงบินสำรวจก่อนเหรอว่าเป้าหมายตรงนี้เป็นยังไง
เออเออเออไม่แน่เหมือนกันนะ
นี่ฮะ
เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ไง
เป็น ใช่แล้วเป็นพวกชอบเทคโนโลยีด้วยนะมั้งนะมีโดรน
เออ สะดวกสบายไปอีกทีนี้
ก็มีความรู้ด้วยไงเรื่องของไฟฟ้าด้วยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็สารภาพแบบนี้เลยบอกว่าให้แฟนสาวเนี่ยเช่ารถเก๋งมาก่อเหตุจริงเพราะคิดว่าเป็นบริษัทร้างปิดกิจการแล้วตัวเขาเองเรียนจบปวสช่างไฟฟ้าก็เลยมีความรู้นี่ไงคะเรื่องไฟฟ้าคราวนี้หลังตัดสายไฟมาได้ก็นำไปขายร้านรับซื้อของเก่าที่ปราจีนบุรีต้องไปขยายผลต่อนะคะแล้วไปได้เงินมา 4,000 นำไปซื้อยาบ้ามาเสพแล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนี่แหละค่ะ
เนี่ยแล้วไปตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ชีวิตหรูหรานะครับมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนยี่ห้อดัง2เครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
นะมีโดรนด้วยก็เนี่ยฮะก็คงไปดูลาดเลาก่อนจะก่อเหตุแล้วเคยถูกจับคดีครอบครองยาเสพติดและอาวุธปืนมาแล้วนะครับเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนเสพและมียาเสพติดด้วยครับ
ค่ะยังไม่จบนะคุณผู้ชมชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีค่ะยังสามารถไปจับกุมเขาเรียกโจรสามเกลอ
ออก
โอ้โห
มากัน 3คน
เป็นพวกกันเป็นพวกกันนะประกอบด้วยนายชาววัดนะนายวิริยะนายสราวุธค่ะเขาแอบปีนรั้วเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านของใครคะในบ้านของประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสภ.เมืองอุดร
ค่ะ ค่ะ
เข้าบ้านใครไม่เข้า
โอ้โห
โอ้โห นะคือคราวนี้เนี่ยเข้าไปลักทรัพย์นะคะคือไปเนี่ยไม่มีใครอยู่ไปลักตัดสายไฟยกคอมเพรสเซอร์แอร์ค่ะไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าได้เงินมา200เท่านั้นแหละค่ะแบ่งกันคนละ50 ซื้อข้าวกิน
โธ่
ส่วน 50 ที่เหลือ
อืม
ซื้อยาบ้า
โอ้เนี่ยนะเหตุที่ทำไปแบบนี้เขาอ้างว่าเขาตกงานหลายเดือนไม่มีเงินซื้อข้าวกินด้วยความหิวก็เลยคิดสั้นเพิ่งทำครั้งแรกอ้างว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็เสพยาเสพติดด้วยแล้วยังไม่จบนะที่บอกว่าเอาไปขายต่อใช่ไหมก็ต้องไปดำเนินคดีกับร้านรับซื้อของเก่าด้วยนะครับเพราะว่าทางตำรวจเองก็เคยขอความร่วมมือไปแล้วหลายครั้งนะแต่หลายๆร้านยังฝ่าฝืนอยู่แล้วก็ไม่แจ้งเหตุมีคนมานำของที่ขโมยมาขายด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เตรียมเรียกเจ้าของร้านมาแจ้งข้อหารับซื้อของโจรด้วยนะครับ
โอ้หลายๆกรณีที่ไปลักทรัพย์กันน่ะส่วนหนึ่งเอาเงินไปซื้อยาบ้าน่ะ
ค่ะ หน้ามืดตามัวค่ะ
มันเป็นวงโคจรแบบ
ยาเสพติดมันทำให้หน้ามืดตามัวจริงๆหญิงเนี่ย
ไม่ดีเลย ค่ะ
ล้วงคองูเห่าจริงๆอะไปก่อเหตุแบบอ๋อ
เออ
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ